Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับวันนี้MOTO9พามาดูรถ VIGO นะครับคันนี้อาจจะสั่นๆหน่อยเนาะไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ VIGO ตัวนี้เป็นปี 2005 นะครับเกียร์ออโต้ อย่างที่ในคลิปรีวิวไว้นะครับเป็นรุ่นสีดำ เป็นสีดำเนาะหายากนิดนึงนะครับ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยครับ วันนี้จะพาไปติดไอ้ตัวนี้นะครับ roll bar นะครับได้มาแล้วครับ roll bar ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ ที่ต้องติดครับสำหรับออฟโรดนะฮะโอเค หลังจากที่เราไปติดใส่ล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยล้อ เป็นเลนโซ่นะครับมีคนถามว่าเป็นรุ่นไหน ก็จะเป็น เลนโซ่ซูดนะครับ ยังไม่พ่นสีเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ยางปี 2021 ด้วยครับ เนี่ย ก็ใช้ได้อีกนานเนาะ ไปร้านพี่เนียบ ตั้มล้อซิ่ง ยางเดิมนะครับตรงบางนาตราดซอย46โอเคครับ ก็จะติดตรงนี้เลยนะ โดยใช้ตัวของ MMC นะครับ งานคุณภาพนะฮะ4x4 นะ MMC ตัวนี้ก็จะติดวางตรงนี้เลยครับแล้วก็ ติดเสร็จก็น่าจะไปเที่ยวได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับต้องไปติดที่ร้านแคลิบอยมั้งเนี่ย เรานี่มีไปถ่ายงานด้วยครับ ถ่ายงานพรุ่งนี้ไป น่าจะไปทำบุญนะฮะ นะครับ มีถ่ายงาน อุปกรณ์ปืนนิดนึงนะฮะ ครับ แคลรี่บอยสุวินทวงศ์ มาละ อุปกรณ์ชุดแต่ง เยอะที่สุดในย่านสุวินทวงศ์ตอนนี้แหละครับ พี่เขาจำเราได้วะเนี่ย <laughs> จำได้เปล่าจำได้เปล่านี่ครับ เข้ามาหลังร้านเลยครับ หน้าโดนนะเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาหาติดเอา เยอะ
เป็นโควิดแล้วตกลง
เปล่าไม่ ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยจากโควิด
ยังนะ เหนียวนะ
โอเคครับแม่ อาจจะสูงๆหน่อยเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวว่าจะ
มันต้องสูงกว่ากระบะนิดนึงนะ
ใช่นิดนึง
เพื่อความปลอดภัย
สูงแล้วพี่
สวยเนาะ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ในการติด
ใช่
โอเค
ถ้าเสียงนี่นะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปหาตะแกรงข้างบนเอา
ใช่ใช่
ต่อ แม่
โอ้โห
เลยเรื่องก็งัดออกยากอยู่
แต่ของเดิม
เอา มาตรงนี้
ใส่นั่น
อ๋อ
แต่นี่ยึดตั้งในพอดีเนาะมันแค่บอยนี่ยึดตั้งนอกนะนอก เล็กยึดนอกจะยากหน่อยเนาะ
อืม แต่ต้องยัดแต่ยังไง
เออ
<laughs> สบาย ต้อง
แต่ถ้าใส่สแตนเลสอ่ะ มันใส่แล้วใส่มันจะขันลำบาก
อ๋อเหรอ
ไม่เอาครีมให้หน่อยหรอ มาดึงมาดึงมา ครีมแดงครีมแดง
แล้วพี่เขาบางทีพี่เขาหารถให้อย่างเงี้ย ใส่ซิลิโคนด้วยเพื่อป้องกันน้ำเข้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้ยครับ
มันก็ดูแปลกๆหน่อยมันก็จะสูงกว่าเก๋งหน่อยเพื่อป้องกัน ก็โอเคอยู่นะ แล้วค่อยหามาติด บนนี้อีกทีหนึ่งตะแกรง มันก็จะรับกันพอดีเลยอันนี้ ออกทริปได้ละ
ตะแกรงเนาะ
วินเวิร์นไม่ต้องติดแล้ววินเวิร์นพอก่อน
อันนี้ไม่ต้อง ไม่ถึงกับไปลุย
แล้ว เราไปธรรมดา
ใช่ใช่ เราไม่ได้ไปแบบ โรงเรียนชาวเขา
ใช่ใช่
โอ้โหโรงเรียนชาวเขานี่โหดมากเลยหนู
เราเป็นเดิมๆเนาะเดิม
ของเรา ถนนลูกรัง
ๆลูกลังพอแล้ว
ถนนลูกรังไอ้ไรฝุ่น
แต่ลูกลังก็ใจสั่นแล้ว
ลูกรัง
เรา สงสารรถไง
ใช่รถนะ
โอเคเรียบร้อยครับในการติด โรบาร์อาจจะดูสูงไปหน่อยเนาะแต่ว่า มันน่าจะพอดีแหละตรงนี้นะครับ กับการใช้งานนะฮะ บึกบึนดีใหญ่ดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สวยเนาะ
ใช่ใช่
เลยขออนุญาตถ่ายไง แจ๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยแต่งไปเรื่อยนะ
ใช่ ช่วงล่างก็โอเคอยู่นะ
ใช่ แล้วก็ติดตรงนี้พอดีเลย
ใช่ใช่
รูใหญ่เลยครับ เข้ากันเลยล้อกับ ซุ้มๆเลยเนี่ย โอเคนะได้อยู่ ของ FMC ป้องกันกระจก ป้องกันได้หายห่วงแข็งแรงทนทาน เนียบ การติดตั้งเนียบครับมันก็จะป้องกันตัวกระจกได้ด้วย แล้วเราสามารถที่จะ วางของเติมได้ ตรงนี้ก็จะติดแหลกหลังคามันจะรับ กันพอดีเลยสองตัวนี้ นะรับกันพอดีเลยความสูงจะพอดีเลยครับ ทำให้ดูรถบึกบึนหน่อยครับตอนนี้ก็ดูแบบ แปลกๆไปหน่อยเนาะเพราะมันไม่เสมอหัวเก๋ง เผื่อมันพลิกคว่ำเนาะอะไรเงี้ยมันจะได้ safe หลังคาได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ